กลับมาที่โครงการของภาครัฐกันหน่อยนะครับ ใครที่รออยู่สำหรับคนละครึ่งนะฮะบอกว่างวดที่แล้วที่ได้มาเนี่ยใช้หมดแล้วนะฮะ
ครับ
อ้าวเตรียมโอนอีกหนึ่งรอบครับ1ตุลาคมนี้อีก 1,500 บาทครับ วันนี้ครับคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลครับบอกว่ากระทรวงการคลังพร้อมโอนวงเงินคนละครึ่งรอบที่ 2จำนวน 1,500 บาท ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับซึ่งรอบนี้จะพิเศษนะครับคาดว่าจะสามารถเชื่อมกับระบบแพลตฟอร์ม Delivery อาหารต่างๆได้ต่อไปสำหรับวงเงิน 1,500 ที่ได้รับการโอนในรอบแรกที่หลายคนสงสัยนะครับว่าถ้ายังเหลืออยู่ล่ะยังใช้จ่ายไม่หมดเนี่ยเอามาสมทบในรอบ 2 ได้ไหมได้นะครับไม่ถูกตัดสิทธิ์นะครับแล้วก็จะใช้จ่ายได้ถึงสิ้นปีครับ31 ธันวาคมนี้โครงการคนละครึ่งเฟส 3ครับมีผู้ใช้สิทธิ์สะสม 24 ล้านคนยอดใช้จ่ายประมาณ 64,000 ล้านบาทครับแบ่งเป็นส่วนของประชาชน 32,000 ล้านรัฐ 31,000 ล้านก็คือคนละครึ่งนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ประกันตนม33 39 และ 40 ฟังทางนี้ครับ รัฐมนตรีแรงงานบอกว่างบช่วยเหลือผู้ประกันตนทั้ง 3 มาตราจะเข้ามาที่กระทรวงแรงงานในวันที่ 15-16 กันยายนนี้จากนั้นจะจัดทำเอกสารและคิกออฟจ่ายเยียวยารอบที่ 2 ได้ภายในวันที่ 20 กันยายนครับมาดูไทม์ไลน์กันหน่อยครับว่าใครเข้าข่ายข้อไหนบ้างนะครับสำหรับผู้ประกันตนที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับ เริ่มจากม33 กันก่อนคุณผู้ชมครับใน 9 กลุ่มกิจการพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือนจะได้รับเยียวยารอบ 2 อีกคนละ 2,500 โอนเข้าพร้อมเพย์ที่ผูกติดกับบัตรประชาชนในช่วง 20-30 กันยายนนี้ ในส่วนของนายจ้างบ้างครับนายจ้างม33 ครับใน 9 กลุ่มกิจการเช่นกันใน 13 จังหวัดจะได้รับเงินเยียวยานายจ้างตามจำนวนหัวลูกจ้างนะฮะหัวละ 3,000 ไม่เกิน 200 คนหรือว่าสูงสุดไม่เกิน 600,000 บาทเข้าบัญชีช่วงเวลาเดียวกันครับ 20-30 กันยายนนี้ ผู้ประกันตนม39 ครับในพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือนจะได้รับคนละ 5,000 บาทนะครับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ 20-30 กันยายนนี้และผู้ประกันตนม40 ครับพื้นที่ 13 จังหวัดล็อกดาวน์ 2 เดือนครับจะได้รับอีกคนละ 5,000 บาทเข้าพร้อมเพย์ในช่วง 20-30 กันยายนนี้ครับพื้นที่ 13 จังหวัดครับกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาชลบุรีฉะเชิงเทราและอยุธยาครับ